ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2568 นะครับ จะมีดวงดาวโยกย้ายราศีเนี่ยเริ่มต้นก็คือวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาดาวพระพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎเวลา 8:55 น.อันนี้ดวงที่ 1 หลังจากนั้นนะครับ วันที่ 17 สิงหาตรงกับวันอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าราศีสิงห์เวลา 15:24 น.เป็นเกษตราธิบดี จังหวะต่อมา ดาวพระศุกร์จะโคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ตรงกับวันศุกร์ที่ 22 สิงหาเวลา 16:38 น.เป็นจังหวะที่ 3 แล้วก็ตัวดาวพระเสาร์โคจรเดินถอยหลังพักราศี พักองศาที่ผ่านมาเดินมาแล้วก็ข้ามราศีเข้าสู่ราศี กุมภ์ร่วมกับดาวพระราหูตรงกับวันเสาร์ที่ 23 สิงหาเวลา 20:19 น.นี่คือดวงที่ 4 และดวงสุดท้ายคือดวงที่ 5 นั่นก็คือ วันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม ดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ 21:24 น.เป็นตำแหน่ง มหาจักรกับราชาโชคได้ตำแหน่งเป็น ดาว ยงยศพุธสิงห์ธนูมีนอย่ากลัวว่าตัวสาร รายละเอียดสามารถรับชม ในคลิปต่อๆไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนจะเริ่มพยากรณ์เดือนนี้ตรงกับ วันแม่อย่างไรเสียสำหรับหลายท่านบางคนอาจจะรู้สึกบางสิ่งบางอย่างทำอะไรแล้วก็ตามรู้สึกเหมือนกำลังจะสุดแต่มันก็ติดติดขัดขัดจะดีก็ไม่ดีหรือบางทีลูกน้องเหมือนจะไว้ใจหรือบริวารกำลังจะดีก็ดันไม่ขึ้นขุนไม่ได้ลูกน้องก็มีปัญหาเหมือนครึ่งครึ่งกลางๆในบางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของ บางทีเราไปต่อว่านะครับบุพการีหรือแม่โดยที่เราไม่ได้คาดคิด ดังนั้นถือโอกาสอันดีในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นวันแม่ นำดอกไม้ธูปเทียนแพ หรือว่าพวงมาลัยไปกล่าวขอขมาบุพการีบิดามารดาสักหน่อยหนึ่งจะเป็นการแก้อาถรรพ์ติดติดขัดขัด บางสิ่งบางอย่างลงได้ดังนั้นใครที่เป็นอยู่ เมื่อรับชมคลิปนี้แล้วก็ สามารถที่จะทำได้เลยนะครับในขณะเดียวกันพอคุณขอเข้ามาเสร็จแล้ว ก็พาท่าน ไปทานข้าวหรือชวนกันไปทำบุญร่วมกันเพื่อเป็นการ เสริมดวงชะตาหรือเป็นการแก้อาถรรพ์ต่างๆอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเคล็ดลับที่อยากจะแนะนำ ดังนั้นสำหรับ12ราศี รายละเอียดดวงชะตาดีร้ายประการใด รับชมกันได้ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎในเดือนสิงหาคม 2568 ชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้เรื่องของความรักก็ยังเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีเรื่องของงานก็ถือว่าดีเดี๋ยวแยกทีละเรื่องก่อนครับเรื่องของความรักเนี่ยมีโอกาสได้เจอคนรักจากที่ไกลแดนไกลหรือไปเที่ยวเกี่ยวข้องกับแหล่งน้ำจะไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวหมู่เกาะ หรือในขณะเดียวกัน ตัวของเราเองนะครับอาจจะเป็นกำลังเรียนดำน้ำฟรีไดไปเจอครูสอนครูฝึกแล้วเกิดรักกันเจอคนที่เรียนด้วยกันเกิดรักกันแล้วแต่กรณีหรือเจอจากต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับแดนไกลพวกนี้เข้าเกณฑ์ ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของงานเนี่ยแยกทีละส่วนก่อนเขาบอกงานในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสเหนื่อยนะครับหนักบู๊ลุยต้องใช้ฝีไม้ลายมือเช่นเป็นนักบอลเนี่ยเป็นโค้ชไม่ได้ในเดือนนี้คุณต้องเป็นนักเล่น player เองลงไปทำเองขุกเองหรือ ในเดือนนี้คุณบอกที่ผ่านมาเป็นหัวหน้าช่างไม่ต้องลงมือแต่เดือนนี้คุณต้องแสดงฝีไม้ลายมือโชว์ด้วยตัวเองจะมีเหตุให้คุณต้องโชว์ใช้ฝีไม้ลายมือของคุณโชว์ผลงานขึ้นเองนั่นก็แปลว่าในเดือนนี้เรื่องของงานมีโอกาสจะได้แสดงเฉิดฉายฝีไม้ลายมือเพียงแต่ว่ามันจะหนักหน่อยเพราะดาวงานของคุณเป็นมหาจักรเขาบอกฝักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่น ฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศพริ้งเพลงจึงมีให้ดีใจ เหนื่อยก่อนแล้วสบายทีหลังแต่บังเอิญพอนำเรื่องของความรักกับเรื่องของงานมาประกอบกันปาเข้าไปมันดีทั้งคู่แต่สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นว่ามันจะโดนแค่เรื่องเดียว นั่นก็คือว่า ถ้าคุณเลือกความรักงานคุณจะ drop หรือสะดุดหยุดลงแต่ถ้าคุณ scope concentrate มีสมาธิกับเรื่องของงานเพื่อไปสู่อนาคตเรื่องของความรักที่มันกำลังจะพัฒนาความสัมพันธ์มันจะถดถอยลงเหมือนกำลังจะไปได้ดีต่อกันกลับมีเหตุให้สะดุดหยุดลงความสัมพันธ์แล้วค่อยๆห่างกันมันจะเกิดขึ้นเหล่านี้ดังนั้น เตือนไว้ก่อน คุณค่อยๆตกลงกันค่อยๆคุยกัน balance กันเพื่อประคับประคองคู่กันไปอย่างนี้กลับจะดีสักกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างที่ผมทำนาย นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่พื้นดวงชะตาแต่ละคนด้วยแต่มุมกว้างมันจะประสบพบเจอเป็นแบบนั้นในขณะเดียวกันเนี่ยก็บอกว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยคุณจะมีแนวโน้มในเรื่องของการปรับปรุงต่อเติมบ้านรู้สึกสนใจบ้านรู้สึกห่วงใยครอบครัวเรื่องของรถยนต์รถรามาเกี่ยวข้องมันจะมีเรื่องมโนเนียพัวพันเกิดขึ้น จากเดิมรู้สึกไม่ค่อยทำอยากจะขายที่ขายทาง มันรู้สึกยากรอบนี้พันธุเป็นราชาโชคตั้งแต่วันศุกร์ที่22สิงหาไปไปมามาเดี๋ยวมีกลายเป็นนายหน้าไปไปมามาเดี๋ยวมันได้เฉยเลยเริ่มขายที่ขายทางต่างๆรู้สึกเดือนนี้เริ่มเกิดสภาพคล่องเพราะดาวอาทิตย์เนี่ย เป็นมหาจักรทับดวงชะตาเรื่องของเงินทองมันก็ใจร้อนอยู่เจอดาวศุกร์คู่สมพลเข้าไปอีกเดี๋ยวมันมีกำลังพุ่งเลย ในขณะเดียวกันแล้วถามเงินเงินทองทองดีไหมตั้งแต่17สิงหาเวลา 15:24 น.เป็นต้นไป ดาวการเงินเป็นเกษตรมั่นคงตั้งแต่17สิงหาถึงกลางเดือนหน้า มีโอกาสแนวโน้มเรื่องของเงินรายรับจะวิ่งเข้ามาเป็นกอบเป็นกำวิ่งเข้ามาเรื่อยๆหรือเรียกง่ายๆว่าใครที่เคยสัญญาว่าจะให้ก็จะเอามาให้ตามสัญญาตามที่เขาต้องการเพียงแต่เราอย่าได้ใจร้อนจนเกินไป ดาวอาทิตย์เนี่ยหมายถึงความสว่างจะเป็นทองคำก็ได้นะครับหรือความเงาความวาวพวกนี้ก็ได้ มันมีแนวโน้มทิศทาง เป็นแบบนั้น ในขณะเดียวกันเนี่ย ดาว พระพุธของดวงชะตาคุณนะครับจะโคจรตั้งแต่วันจันทร์ที่ 25 สิงหาเวลา 21:24 น.ในสิ้นเดือน จะโคจรเล็งกับดาวพระพุธอาจจะต้องระมัดระวัง เรื่องของเอกสารสัญญาติดต่อสื่อสารการลงนามเจรจาให้สัตยาบัน เพราะมันเล็งกับดาวพระพุธมันเป็นคู่คดีความคู่เอกสารสักหน่อยหนึ่งหรือคู่หลอกลวง ให้ระมัดระวังนิดนึงจนถึงเดือน กันยาแต่สำหรับกันยาเนี่ยตรงไหนช่วงไหนยังไง เดี๋ยวในคลิปเดือนกันยาจะมาพูดอธิบาย ต่อให้ทราบอีกแต่วันที่ 25 ดวงดาวเริ่มขยับขยาย ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งถึงแม้บอกเป็นดาวยงยศเพราะดาวพระพุธ สิงห์ธนูมีนเป็นทั้งราชาโชคเป็นทั้งมหาจักร ดูเหมือนมีกำลังแต่ดาวราหูเขาก็เป็นเกษตรในรอบ18 ปีเรียกว่าคุณแน่ฉันก็แน่คุณมีเรื่องฉันก็เอาเรื่องละพร้อมละต่างคนต่างตะบี้ตะบันกันแล้วเดี๋ยวยังไม่นับเกิดสุริยุปราคาเข้าไปอีกเดี๋ยวมันจะเกิดคาดมืดตัดชึบ ทีเนี้ยเดี๋ยวหน้ามืดตามัวดังนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า อันนี้ก็เป็นบทสรุปสำหรับลัคนาราศี กรกฎในเดือนสิงหา 2568 ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ